พบกันเช่นเคยครับกับเซลล์นุ้ยฮีโน่เมืองเลยครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู รถ เอฟ ซี เก้า เจ แอล หนึ่ง เอ นะครับ พร้อมติดตั้งเครนนะครับ ตัวนี้ ก็ ด้านหน้าก็ จะประมาณนี้ครับ โดมิเนเตอร์ห้าร้อยนะครับ เอฟ ซี เก้า เจ Euro สาม ตัวนี้สเปค จะเป็น กระบะเหล็ก พร้อมติดตั้งเครนนะครับ ตัวนี้ความยาวก็หกเมตรครึ่งครับ เครนก็จะเป็นของ ยูนิคนะครับ วี สามสี่ศูนย์ เครนมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครนใหม่เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับตัวเครน ครับ มือหนึ่งนะครับเครน เครนสามตันสามตอนนะครับ ตัวนี้ ก็โดยรอบๆของตัวกระบะก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน กระบะ ก็ เวลาเราสั่งเราก็ต้องสั่งเป็น ฝาข้างสองตอนนะครับ ตัวนี้ฝากลางเสากลางพับได้ครับ สเปคของเขา โดย ตรงท้ายก็ จะประมาณนี้ครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็ จะพาดูโดยรอบๆนะครับ ส่วนของกระบะ นะครับ อันนี้จะเป็นกระบะเหล็กนะครับ อ่า นี่ก็ทีเด็ดเลยครับ บริษัทอุดรชอทวีจำกัด นะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม control พวกควบคุมตัวเครนนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้เครนมือหนึ่งของเราจะมีทั้งเครนมือหนึ่งและมือสองนะครับ เราสั่งได้ ถ้าเราว่ามือหนึ่งมันแพงไปเราสามารถสั่งเครนบิวได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของสเปค กระบะเหล็กพร้อมติดตั้งเครนสามตันสามตอนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ เพื่อจะหาคอนเทนต์ดีๆมาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ